กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะคุณผู้ชมผมจะมาทำคลิปรีวิวเจ้ารถ Space Cab นะฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นเลย ที่ขายดีแล้วก็ใช้งานได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรครอบคลุมหมดทุกอย่างนะสำหรับบางท่านที่แบบอาจจะซื้อไปใช้งานในบริษัทค้าขายนะด้วยราคารถที่ไม่ได้สูงมากนะฮะคุณผู้ชม ได้อะไรนะครับที่เป็นอุปกรณ์ความสะดวกสบายบ้างสำหรับราคารถขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชม รุ่นนี้ผมจะบอกงี้นะวันนี้ที่จะพามาดูเป็นเกรดตัว S เกียร์ธรรมดาซึ่งจะมีสองสีให้เลือกนะครับมีสีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะฮะแต่ความครบเครื่องนะของเกรดตัว S นะมีให้เลือกเกียร์ออโต้ด้วยและที่สำคัญสำหรับใครที่อยากเอาไป วิ่งพงวิ่งผักอยากเปลี่ยนเพลาลอยหรืออยากบรรทุกหนักอยากเร่งแซงทันใจมีเครื่องยนต์ สามพัน ให้เลือกฉะนั้นนะฮะในเกรดตัว S จะมีหนึ่งเลยเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เกียร์ธรรมดา สอง เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เกียร์ออโต้ สาม เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะฮะให้คุณผู้ชมได้เลือกกันวันนี้เราไปดูความน่าใช้มาดูออปชั่นพื้นฐานของเขาที่มีมาให้เราในการซื้อรถรุ่นนี้นะฮะซึ่งตัวนี้ราคา หกแสนหนึ่งหมื่น บาทยังไม่รวมค่าสีบรอนซ์เงินนะครับผม นี่เลยครับคุณผู้ชมคันวันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์เงินเลยละกันที่พามาดูนะ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทรวมค่าสีเรียบร้อยนะครับไฟหน้านะครับเป็น multi reflector หรือไฟหน้าปกติหรือไฟหน้าธรรมดาไฟหน้าตาเพชรอะไรแล้วแต่จะถนัดเรียกกันนะฮะอันนี้นะครับไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ช่องตัวนี้รองรับไฟตัดหมอกแต่ส่วนใหญ่เวลาเราไปใส่ไฟตัดหมอกเขาจะถอดไอ้เบ้าสีดำเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะฮะคุณผู้ชม กระจังหน้าครับเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับด้านบนจะเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีเทานี่มีแคปล่าลูกเล่นมาให้ด้วยซึ่งจะบอกว่ากระจังหน้าตัวใหม่ผมว่าไม่เป็นอุปสรรคเท่าไหร่สำหรับการที่จะต้องไปเปลี่ยนเป็นโครมงโครเมียมนะเพราะว่ามันมันก็ให้ความสวยแล้วนะมันมีสีดำตัดเข้ามามันดูดุดันอีกแบบหนึ่ง นะฮะสำหรับตัวล้อนะครับคุณผู้ชม เดิมๆโรงงานเลยนี่รุ่นนี้เป็นล้อกระทะนะต้องบอกว่าสำหรับใครที่อยากขับเดิมๆ นะครับใช้งานทั่วไปก็ใช้ได้นะสำหรับใครที่อยากแต่งซิ่งก็ ต้องเปลี่ยนอะ <laughs> นะเพราะมันเรื่องความสวยงามแต่ถามว่าการใช้งานไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วกับล้อแบบนี้แข็งแรงด้วยนะฮะ ยางเป็นยาง Bridgestone นะครับให้ยางสองหนึ่งห้าขอบ สิบห้ามานะครับสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบนะนี่ก็ยางอ่านว่าอะไรดูราวิทไหม อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง นะครับซีรีส์ยางตัวนี้นะฮะคุณผู้ชม มากไปกว่านั้นนะฮะระบบความปลอดภัยรุ่นนี้มี เบรก เอ บี เอส มีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกให้ด้วยนะฮะโช้คนี่ นะครับปีกนกอิสระสองชั้นนะฮะคุณผู้ชมก็ให้ความนุ่มนวลให้ตัวได้ดีในเวลาเข้าโค้งหรือยุบตัวเวลาตกหลุม นะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับถ้าเป็นเกรดตัว S เนี่ยจะอยู่ตรงแก้มนะไม่ใช่แก้มเรานะฮะแก้มรถ <laughs> นะครับคุณผู้ชมมีโลโก้ Space Cab ติดอยู่นะครับเป็นพลาสอ่าเขาเรียกว่าอะไรสติกเกอร์นะฮะเป็นสติกเกอร์นะแล้วก็กระจกตัวนี้นะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถถ้ารถสีขาวก็เป็นสีขาวสีบรอนซ์ก็เป็นสีบรอนซ์ แต่เครื่อง สามพัน น่ะจะมีสีเทาแลมโบนะคุณผู้ชม หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดากับ หนึ่งจุดเก้า ออโต้เนี่ยจะไม่มีสีเทาแลมโบแต่ถ้าท่านซื้อ สามพัน ท่านเลือกเทาแลมโบได้นี่เป็นไงแล้วใครอยากแต่งซิ่งนะอยากได้สีเทาแลมโบก็ต้องเป็น สามพัน มือเปิดประตูนะครับจะเป็นวัสดุสีดำด้วยตัวผิวของเขาเองเลย นะ นี่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็แคปจะเป็นแคปเปิดได้ เดี๋ยวผมไปเปิดจากด้านนู้นแล้วกันรถมันล็อกอยู่ นะฮะ ยางหลังนะครับก็จะเป็นล้อกระทะนะครับเป็นซีรีส์ยางเดียวกับด้านหน้ามีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นี่เพิ่มความปลอดภัยนะฮะแล้วก็แหนบนะครับแหนบของเขานี่ จะเป็นลักษณะนี้มีประมาณห้าแผ่น นะครับจะอยู่ข้างล่างอีกแผ่นหนึ่ง นะครับซึ่งถ้าเป็นรถแคปเนี่ยเขาจะใส่แหนบเยอะกว่าสี่ประตูเพราะว่าเขามองว่ารถแคปเนี่ยกระบะใหญ่กว่ายาวกว่ามีโอกาสที่จะบรรทุกได้มากกว่าฉะนั้นก็เลยใส่แหนบมาเยอะนิดนึงเพื่อให้รองรับการบรรทุกการใช้งานที่มันเป็นเฉพาะของรถ Space Cab นะแต่ส่วนสี่ประตูที่เขาใส่แหนบมาน้อยเพราะว่าเน้นนั่งเป็นหลักนะครับความนุ่มนวลอะไรอย่างนี้นะฮะ ไฟท้ายครับนี่ไฟเบรกนะฮะเป็นหลอดฮาโลเจน นะโคมก็จะเป็นโคมสีแดง นะครับนี่แบบนี้ นะฮะถามว่าถ้าออกไปอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้บล็อกเดียวกันกับ แอล อี ดี นะครับมือเปิดท้ายนะครับก็จะเป็นวัสดุสีดำนะ นี่ช่วงล่าง นะครับถ้าเป็นตัวเตี้ยนะแหนบจะอยู่ใต้เพลา อยู่ใต้เพลาเหมาะแก่การเอาไปโหลดอ่านะสำหรับใครที่อยากแต่งซิ่งในรถรุ่นนี้นะฮะ นี่แล้วก็ยางอะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะครับเป็นซีรีส์ยางเดียวกับอ่ายางรถจริงๆที่เราใช้วิ่ง นะฮะ ส่วนระบบกุญแจนะฮะกูรุ่นนี้จะเป็นกุญแจไข นี่เป็นกุญแจไขแบบนี้แต่ถ้าท่านใดบอกว่าเอ้ยมันไม่สะดวกเลย นะไปทำกุญแจรีโมทได้ไหมทำได้นะครับเพราะว่าในตัวรถของเขาเนี่ยเป็น central lock มาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นไปใส่รีโมทใช้ได้เลยนะฮะ นี่ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากเดี๋ยวนี้มันมีกล่องเสียบแบบตรงรุ่นตรงสายอะไรก็มีนะคุณผู้ชม ลองหาดูนะถ้าท่านใดออกรุ่นนี้ไปแล้วอยากเปลี่ยนนะ แผงประตูด้านหลัง นะครับมีที่วางขวดนมขวดน้ำแก้วน้ำให้ นะฮะแล้วก็พนักพิงด้านหลังเนี่ยจะเป็นวัสดุบุนุ่มเป็นผ้ากำมะหยี่นะฮะ มี นี่ กล่องใส่ในส่วนของอุปกรณ์แม่แรงนะครับอุปกรณ์ถอดล้ออะไหล่อะไรพวกนี้นะครับช่องวางโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรพวกนี้ก็อำนวยความสะดวกให้เรียบร้อยหมดนะครับแต่ด้านหลังเนี่ย จะไม่มีเข็มขัดนิรภัยนะคุณผู้ชม นะด้านหลังเนี่ยไม่มีเข็มขัดนิรภัยมีเฉพาะคู่หน้าอย่างเดียว นะฮะนี่ ในส่วนของแผงประตูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุบุนุ่มหุ้มผ้าเหมือนกัน มีกระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ นี่ฝั่งนี้นะ แต่ถ้าฝั่งนู้นจะไม่ออโต้นะครับ แต่ขึ้นลงไฟฟ้าเหมือนกัน มีตัวล็อกปลดล็อกประตูล็อกกระจกไฟฟ้าแล้วก็ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าได้เห็นไหม ฉะนั้น ทุกท่านไม่ต้องยากอีกแล้ว เวลาที่เราจะต้องขึ้นรถแล้วปรับกระจกนะครับ ตามมุมมองของเรานะฮะเรามีตัวไฟฟ้าปรับให้นะฮะสะดวกสบายนะครับคุณผู้ชมแล้วก็นี่เลย เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ นุ่มแน่นอนนะฮะสำหรับเบาะผ้าเนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่านุ่มไหมนะผมว่าเบาะผ้านี้นุ่มแน่นอนแต่เบาะหนังเนี่ยเราอาจจะต้องลองนั่งดูนะฮะพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยคอนโซลโดยรวมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งโทนสีดำด้วยพื้นผิววัสดุเขาเอง นะฮะอาจจะไม่ได้มีสีดำ piano black ตัดเข้ามาเยอะอะไรพวกนี้นะก็จะเป็นโทนแบบเรียบๆง่ายๆด้วยสีผิววัสดุเป็นหลัก นะฮะคุณผู้ชม นี่หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะคุณผู้ชมก็ดูนี่ได้เลยนะครับการสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่ นะดูได้ ระยะทางที่สามารถขับได้คำนวณจากน้ำมันในถังนะวันที่เวลาดูได้หมดครอบคลุมนะครับไม่ได้แพ้รุ่นอื่นๆเลยนะฮะ เครื่องเล่นนะครับเป็นวิทยุหนึ่งดินใส่แผ่น ซี ดี ยู เอส บี ได้นะครับนี่แล้วก็แอร์ นะครับเป็นปุ่มหมุนนะครับความเย็นพัดลมตัวเลือกช่องทางที่แอร์ออกนะแล้วก็คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็จะเป็นหกเกียร์ที่สำคัญครับในเรื่องความปลอดภัยนะฮะรุ่นนี้จะมีถุงลมนิรภัยหนึ่งคู่หน้าให้เรานะฮะเพื่อความมั่นใจในการขับขี่นะก็ต้องบอกว่าสำหรับราคาคันนี้ก็เป็นรถยนต์รุ่นหนึ่งที่ราคาถูกมากๆนะราคาถูกมากๆถ้าเปรียบเทียบนะกับรถเก๋งนะครับราคาเท่าๆกันเลยไม่ได้ต่างกันนะแต่ประโยชน์การใช้สอยนะครับก็ ใส่ของได้เยอะกว่าสำหรับสุภาพสตรีนะที่ต้องการเอารถไปเดี๋ยวนี้ขายออนไลน์กันเยอะใช่ไหมแล้วแบบบางท่านแบบเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะฮะต้องการใส่ของเยอะๆไปส่งก็ซื้อรถปิกอัพแบบนี้ก็ได้นะผมจะบอกแล้วก็ซื้อเป็นเกียร์ออโต้เอา นะฮะจะได้ขับง่ายนะฮะคุณผู้ชมนี่ก็เพราะว่าเมื่อก่อนที่คนไม่ซื้อผู้หญิงไม่ค่อยสนใจรถปิกอัพเพราะว่าหนึ่งเลยไม่มีไม่ไม่มีเกียร์ออโต้แต่วันนี้มีให้เลือกแล้วแล้วก็ใส่ของได้ด้วยสำหรับใครที่ใช้งานขนของแล้วรถเก๋งไม่พอก็ขยับมาเล่นตัวนี้เริ่มต้นได้นะฮะคุณผู้ชมโอเคครับผมก็สำหรับการดาวก็ดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยนะฟรีอุปกรณ์ตกแต่งก็แล้วแต่โปรโมชั่นมาคุยกันดูอีกทีหนึ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ